ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะ แชร์ข่าว
สวัสดีค่ะวันนี้นำบทความหนึ่ง จากการวินิจฉัย จากแพทย์ประเทศจีน เสี่ยวตง นามสมมุติ ชายวัย 30 ปี จากมณฑลฝูเสวียนประเทศจีน เกิดอาการปวดท้องรุนแรง หลังจากกินแฮมเบอร์เกอร์ติดต่อกันเป็นเวลา 7 วัน อาการแย่ลงจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่า เขาเป็นตับอ่อนอักเสบ จากไขมันในเลือดสูง โดยระบุว่า เลือดที่ถูกเจาะออกมาจากผู้ป่วยมีสีขาวขุ่นเหมือนนมทั้งหลอด ตามรายงาน เสี่ยวตงเล่าว่า เขาชื่นชอบการลิ้มลองอาหารอร่อย และมักนัดเพื่อนออกไปกินอาหารเป็นประจำ โดยชอบอาหารที่มีรสชาติเข้มข้น เช่น หม้อไฟ และบาร์บีคิวบางครั้ง เมื่อทำงานล่วงเวลาในตอนกลางคืน ผมก็มักจะสั่งไก่ทอด หรือแฮมเบอร์เกอร์มา เป็นอาหารมื้อดึก แพทย์ฉุกเฉิน หวงเฮยยนจริง กล่าวว่า ครั้งนี้อาการของเสี่ยวตงอยู่ในขั้นวิกฤต จึงถูกส่งตัวเข้าหอผู้ป่วยวิกฤตทันที ผู้ป่วยเตียงข้างๆ ของเขาก็เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบ จากไขมันในเลือดสูงเช่นกัน หลังจากกินข้าวหน้าขาหมูติดต่อกัน เป็นเวลา1 สัปดาห์ ดร.หวงอธิบายว่า ตับอ่อนอักเสบจากไขมันในเลือดสูง เป็นรูปแบบหนึ่งของตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน เมื่อระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงเกินไปจนเอนไซม์ไลเปสย่อยไขมันทำให้เกิดกรดไขมันอิสระที่ทำลายตับอ่อน และเกิดการอักเสบ สาเหตุหลักมาจากอาหารการกิน เช่นเดียวกับเสี่ยวตงที่มักกินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ และขาดการออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีไขมันสูงในปริมาณมาก ต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะทำให้ไขมันในเลือดเพิ่มสูง จนกระตุ้นโรคนี้ ดร.หวงยังเตือนว่า นอกจากนี้การดื่มแอลกอฮอล์ โรคอ้วน เบาหวานที่ควบคุมไม่ดี และผลข้างเคียงของยาบางชนิด ก็อาจเป็นสาเหตุของโรคตับอ่อนอักเสบ จากไขมันในเลือดสูงได้เช่นกัน ดังนั้น อย่าทนกับอาการปวดท้องเฉียบพลัน เพราะหากอาการรุนแรงอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ทั้งหมด ที่กล่าวมานี้ก็ไม่ใช่ว่าจะรับประทานไม่ได้เลยนะคะ รับประทานได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้อง ไม่ใช่รับประทานทุกวัน และบ่อยจนเกินไปค่ะ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ